ลองนึกภาพตามนะคะว่ามีพลังงานมหาศาลเลยที่มองไม่เห็นห่อหุ้มโลกเราอยู่เนี่ยค่ะ ตั้งแต่สนามแม่เหล็กที่เราพึ่งพิง ไปจนถึงแสงเหนือแสงใต้สวยๆนะคะ
ครับผม
มันอาจจะมีอะไรมากกว่าแค่ที่เราเห็นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกุญแจสู่พลังงานรูปแบบใหม่ๆเลยก็ได้
ใช่เลยครับ ในการสำรวจเชิงลึกหรือ Deep Dive ครั้งนี้เนี่ย เราจะมาเจาะข้อมูลกันเลยจากเอกสารที่เรามีนะครับ เกี่ยวกับแหล่งพลังงานธรรมชาติของโลก
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นสนามแม่เหล็กเอง ลมสุริยะ รังสีคอสมิกต่างๆ และก็ปรากฏการณ์อย่าง aurora ที่เราเห็นกัน
ค่ะ
และที่น่าสนใจมากๆก็คือ เราจะย้อนไปดูแนวคิดของนักประดิษฐ์ในอดีตด้วยครับ ที่เขาเชื่อว่า เอ๊ะ เขาสามารถดึงพลังงานพวกนี้มาใช้ได้จริง ๆ นะ
โหน่าสนใจจังค่ะ
และมาดูกันว่ามันไปเชื่อมโยงกับความรู้ยุคปัจจุบันของเรายังไงบ้าง
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจพลังงานเนี่ยให้มากขึ้น แล้วก็ไปสำรวจดูว่าแนวคิดเก่าๆที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เริ่มเห็นเค้าลางหรือว่าเอ๊ะมันเชื่อมกันจริงๆบ้างไหมโอเคค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าระบบพลังงานพื้นฐานของโลกเราก่อนเลยมันทำงานยังไงคะเนี่ย
ครับ เริ่มที่แก่นโลกใจกลางโลกเราเลยนะฮะ คือแกนโลกเนี่ยมันเป็นโลหะเหลว หลักๆ ก็เหล็กกับนิกเกิลหมุนวนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
การหมุนวนนี่แหละครับทำหน้าที่เหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าไดนาโม สร้างสนามแม่เหล็กโลกแผ่ออกไปในอวกาศ
อ๋อตัวสร้างสนามแม่เหล็ก
ใช่ครับ ทีนี้พอมีลมสุริยะ ซึ่งมันเป็นกระแสของอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ พัดมาด้วยความเร็วสูงมากๆเนี่ย มันก็จะมาปะทะกับสนามแม่เหล็กโลก
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
มันก็เหมือนลมพัดแรงๆปะทะสิ่งกีดขวางนะครับ สนามแม่เหล็กโลกก็จะถูกบีบอัดด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ แล้วก็ถูกลากยาวออกไปด้านหลัง กลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าแมกนีโตสเฟียร์
Magnetosphere
ครับ รูปร่างมันจะแค่คล้ายดาวหางเลย คือมีหัว มีหาง เป็นเหมือนเกราะป้องกันโลกเราไว้อีกชั้นหนึ่ง
เหมือนเป็นเกราะที่มองไม่เห็นนะคะ แล้วพลังงานจากลมสุริยะล่ะคะ มันเข้ามาข้างในเกราะนี้ได้ไหม
คำถามดีครับ คือเกราะนี้มันไม่ได้กันได้หมด 100%ครับ พลังงานบางส่วน หรือจริง ๆ คืออนุภาคพลังงานสูงจากลมสุริยะเนี่ย มันสามารถรั่วซึมเข้ามาในแมกนีโตสเฟียร์ได้
รั่วเข้ามา
ครับ แล้วมันก็จะถูกกักเก็บไว้ในบริเวณด้านหลังโลก ที่เรียกว่าแผ่นพลาสมา plasma sheet เหมือนเป็นอ่างเก็บพลังงานขนาดยักษ์เลย
อ๋อเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ พอพลังงานสะสมมากๆ มันก็จะถูกเร่งความเร็ว แล้วก็พุ่งกลับเข้ามายังโลก ตามแนวเส้นแรงแม่เหล็กโลกบริเวณใกล้ๆขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
แล้วก็อ๋อกลายเป็นแสง aurora ที่เราเห็นกันนั่นเอง
ถูกต้องเลยครับ แสงสีสวยที่เราเห็นนั่นแหละ คือผลของการที่อนุภาคพลังงานสูงพวกนี้ชนกับอะตอมในชั้นบรรยากาศโลก
เข้าใจแล้วค่ะนึกว่าแค่สวยๆที่ไหนได้เบื้องหลังนี่คือพลังงานมหาศาลเลยสิคะเนี่ย
มหาศาลจริง ๆ ครับ ระบบกระแสไฟฟ้าตามธรรมชาติที่ทำให้เกิด aurora เนี่ย มันปล่อยพลังงานออกมาหลายล้านเมกะวัตต์เลยนะครับ
หลายล้านเมกะวัตต์
ครับ มากกว่ากำลังผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของสหรัฐอเมริการ่วมกันซะอีก
โห ไม่น่าเชื่อเลย
ยังไม่หมดนะครับ โลกเรายังโดนอาบด้วยรังสีคอสมิกตลอดเวลาด้วย พวกนี้เป็นอนุภาคพลังงานสูงยิ่งยวดมาจากนอกระบบสุริยะเลย
ค่ะ
ซึ่งรังสีพวกนี้ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างประจุไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างฟ้าผ่าฟ้าแลบนั่นแหละครับ
ฟังดูแล้วเหมือนโลกเรานี่แบบลอยอยู่ในทะเลพลังงานตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย แล้วนักประดิษฐ์ในอดีตที่อาจารย์พูดถึงตอนแรกอะค่ะ ที่เขาว่าพยายามจะดึงพลังงานนี้มาใช้ พวกเขามีแนวคิดยังไงบ้างคะ
มีหลายท่านที่น่าสนใจเลยครับ อย่างคนแรก ๆ เลยก็จอนคีลลี่ในช่วงศตวรรษที่ 19 ครับ
คีลี่
เขาจะเน้นเรื่อง harmonics หรือความถี่เสียงกับการสั่นสะเทือน เขาเชื่อว่าถ้าเราหาสูตรหรือความถี่ที่มันพอดีเป๊ะ ๆ ได้เนี่ย จะสามารถควบคุมพลังงานธรรมชาติได้เลย
ควบคุมพลังงานด้วยความถี่
ใช่ครับ เขาอ้างว่าทำการทดลองได้หลายอย่างเลยนะ เช่น แยกโมเลกุลน้ำ หรือยกของหนัก ๆ โดยใช้การสั่นสะเทือนเนี่ยแหละ แล้วเขาก็พูดถึงความถี่หนึ่งเป็นพิเศษด้วย คือ 42.8 kHz ว่ามันสำคัญมาก
42.8 kHz น่าสนใจค่ะ แล้วก็ต้องมีท่านนี้แน่นอน นิโคลาเทสลา อัจฉริยะด้านไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยกันดี
ขาดไม่ได้เลยครับ เทสลาเนี่ยเขามองภาพใหญ่กว่านั้นอีก เขาเชื่อว่าโลกทั้งใบกับชั้นบรรยากาศเนี่ยมันทำตัวเหมือนเป็นโพรงคลื่นนำ waveguide cavity ขนาดมหึมาเลย
โพรงคลื่นนำหมายถึงยังไงคะ
อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนท่อ หรือช่องที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถเดินทางและเกิดการสั่นพ้อง resonance ได้ดีเป็นพิเศษนะครับ เทสลาทดลองส่งพลังงานแบบไร้สายที่โคโลราโดสปริง โดยใช้ขดลวดขนาดยักษ์สร้างการสั่นพ้องทางไฟฟ้าหรือ resonance
อ๋อ ที่เป็นขดลวดใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาพบว่ามันทำงานได้ดีมากในช่วงความถี่ประมาณ 40-200 kHz แล้วเขาก็มั่นใจมากว่าจะสามารถดึงพลังงานจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมาใช้ได้ฟรี ๆ เลย
โหฟังดูสุดยอดน่าแต่ก็แอบฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะในยุคนั้น
แน่นอนครับ คือแนวคิดมันล้ำยุคมาก ๆ เลย ทั้งทฤษฎีรองรับในสมัยนั้นก็ยังไม่ชัดเจน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะพิสูจน์หรือทำให้มันใช้งานได้จริงจังเนี่ย มันก็ยังไม่มี
ก็เลยอาจจะถูกมองว่าเพ้อฝันไป
ใช่ครับ หรือบางทีก็โดนกล่าวหาว่าหลอกลวงด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมาก ๆ ติดอยู่ในใจนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลัง ๆ ก็คือ เรื่องความถี่ที่พวกเขากล่าวถึงนี่แหละครับ ทั้งของคีลลี่ทั้งของเทสลา
แล้ววิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันล่ะคะ เราเจออะไรที่มันเกี่ยวกับความถี่พวกนี้บ้างไหมคะ
เจอนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เลย อย่างการทดลองของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เขาทำการยิงคลื่นวิทยุความถี่ต่ำมาก ๆ หรือ VLF Very Low Frequency ซึ่งอยู่ในช่วง 3-30 kHz ขึ้นไปในแมกนีโตสเฟียร์
ยิงคลื่นขึ้นไปแล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าสัญญาณ VLF ที่สะท้อนกลับลงมายังพื้นโลกเนี่ย มันถูกขยายความแรงขึ้นเป็นพันๆเท่าเลยครับ
เป็นพันเท่า โห มันไปเอาพลังงานมาจากไหนคะนั่น
มันไปดึงพลังงานมาจากอิเล็กตรอนพลังงานสูงที่ถูกกักอยู่ในแถบรังสีแวนแอลเลนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแมกนีโตสเฟียร์นั่นแหละครับ กระบวนการนี้มันคล้ายกับแนวคิดการขยายสัญญาณด้วย resonance ของเทสลามาก ๆ เลย
น่าทึ่งมากค่ะ เหมือนกับว่าเทสลาอาจจะพูดถูกก็ได้นะคะเนี่ย แล้วมีความถี่อื่น ๆ ในธรรมชาติที่เราตรวจพบอีกไหมคะ ที่มันอยู่ในย่านใกล้ ๆ กันนี้
มีอีกครับ อย่างยานอวกาศฮีลิออสที่ส่งไปสำรวจอวกาศใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ย ก็ตรวจพบการสั่นของพลาสมาในลมสุริยะเองเลยนะครับ ซึ่งความถี่อยู่แถวๆ 30 ถึง 200 kHz โดยเฉพาะช่วง 40 ถึง 100 kHz เนี่ย จะมีความเข้มสูงเป็นพิเศษ
40ถึง100 kHz นี่มันอยู่ในช่วงที่เทสลาทดลองพอดีเลยนี่คะ
ใช่เลยครับ และก็ยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งเรียกว่า auroral kilometric radiation หรือ AKR
AKR คืออะไรคะ
มันเป็นคลื่นวิทยุความยาวคลื่นระดับกิโลเมตร ที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมๆ กับการเกิดแสง aurora เลยครับ เกิดจากกระบวนการเร่งอนุภาคในบริเวณ aurora นั่นแหละ ความถี่ของ AKR เนี่ยอยู่ในช่วง 50-500 kHz และมีกำลังสูงสุดแถวๆ 200 kHz
50 500 kHz สูงสุดที่ 200 kHz อีกแล้ว ตัวเลขมันวนเวียนอยู่แถวนี้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ และกำลังรวมของ AKR ทั้งหมดเนี่ยก็มหาศาลถึงประมาณ 1,000 เมกะวัตต์เลยทีเดียว อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่แมกเนโตสเฟียร์ปลดปล่อยพลังงานที่สะสมเอาไว้ออกมา
โห ยิ่งฟังยิ่งน่าสนใจค่ะ มีอะไรอีกไหมคะที่เชื่อมโยงกับนักประดิษฐ์เหล่านั้น
มีครับ ที่น่าสนใจมากคือข้อมูลจากผู้เขียนบทความต้นฉบับที่เราศึกษาอยู่เนี่ยแหละครับ E.E. Richards เขาทำการสังเกตการณ์และพบว่า ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้เกิดการสั่น หรือ resonance ในโพรงเคลื่อนนำของโลก ระหว่างพื้นผิวกับชั้นบรรยากาศที่ความถี่ประมาณ 86 kHz ได้
86 kHz ก็ยังอยู่ในช่วงนั้นอีก
ยังไม่หมดครับ เขายังใช้สายอากาศบนพื้นดินตรวจจับสัญญาณความถี่ต่ำที่เกิดขึ้นต่อเนื่องได้ด้วย พบว่ามีสัญญาณเด่นๆ อยู่แถวๆ 40 kHz ซึ่งมีหลายค่า เช่น 37.3 42.8 48.5 kHz
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ 42.8 kHz นี่มัน
ตรงเป๊ะเลยครับ กับความถี่ที่จอนคีลลี่อ้างว่าสำคัญนักหนาเมื่อ100กว่าปีก่อน
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ เหมือนจิ๊กซอว์มันค่อยๆ ต่อกันเลยนะคะเนี่ย ทั้งความถี่ที่นักประดิษฐ์ยุคก่อนเขาให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็น 42.8 ของคีลี่หรือช่วง 40 ถึง 200 ของเทสลา แล้วก็มีนักประดิษฐ์คนอื่น ๆ อีกอย่างเฮนรี่โมเร อัลเฟรดฮับบาร์ด ฮันส์โคเลอร์ เลสเตอร์เฮนเดอร์ช็อตที่ทำงานกับความถี่ในย่านใกล้เคียงกันนี้ ประมาณ 180 กิโลเฮิรตซ์ 500 กิโลเฮิรตซ์ มันดันมาสอดคล้องกับความถี่ resonance และการแผ่รังสีที่วิทยาศาสตร์ยุคใหม่เราสังเกตเจอในธรรมชาติจริง ๆ
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นว่าระบบพลังงานตามธรรมชาติของโลกเราเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็มีความถี่เฉพาะบางย่านที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ตั้งแต่ระดับแมกนีโตสเฟียร์ลงมาถึงชั้นบรรยากาศ แล้วก็ดูเหมือนว่านักประดิษฐ์เหล่านั้นอาจจะไปสะดุดเจอบางอย่างที่มันสำคัญมาก ๆ เข้าโดยบังเอิญ หรืออาจจะด้วยญาณทัศนะบางอย่างก็แล้วแต่ แม้ว่าเขาจะยังอธิบายมันด้วยวิทยาศาสตร์ในยุคของเขาไม่ได้ก็ตาม
สรุปแล้วนะคะ การสำรวจข้อมูลของเราครั้งนี้ ก็ชี้ให้เห็นถึงแหล่งพลังงานธรรมชาติอันมหาศาลที่อยู่รอบตัวเราจริง ๆ ทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็น แล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ ระหว่างแนวคิดเก่าแก่ของนักประดิษฐ์ในอดีต กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังค้นพบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความถี่ที่ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ
ครับผม ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามส่งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ว่าเมื่อเราพิจารณาถึงประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของนักประดิษฐ์เหล่านี้ก็ดี หรือการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ เกี่ยวกับเรื่อง resonance การขยายพลังงานในสนามพลังงานของโลกก็ดีเนี่ย
ค่ะ
อะไรกันแน่ที่ยังเป็นอุปสรรคขวางกั้นเราอยู่ จากการที่จะบรรลุวิสัยทัศน์แบบยุคทองของเทสลาที่จะเข้าถึงและใช้พลังงานธรรมชาติเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ มันเป็นแค่ข้อจำกัดทางเทคโนโลยี หรือเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจ หรือว่ามันมีความซับซ้อนอื่นใดซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ครับ